พระกรุนาดูนปี 55 ดูอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้กับผมอาจารย์เบสนะครับคนเล่าเรื่องนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับพระกรุนาดูนปี 55 นะครับว่าปี 55 นี้นะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับค่านิยมนะครับในการเช่าหาบูชานะครับของคนนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาพูดกันในวิดีโอนี้ครับ ท่านผู้ชมครับพระกรุนาดูนปี 55 นะครับปี 55 เนี่ยก็คือเป็นการแตกกรุนะครับของปีพ.ศ. 2555 จะต่างจากการแตกกรุของปีพ.ศ. 2522 ครับอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับอันนี้เป็นรูปภาพนะครับรูปภาพที่ผู้คนนะครับไปขุดนะครับไปขุดแล้วเพื่อต้องการหาพระเครื่องนะครับ นี่ครับ คนไปเยอะมาก นะครับคนไปเยอะมากครับท่านผู้ชม ไปขุดมีจอบมีเสียมขุดเป็นบ่ออย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ขุดนะครับขุด คนเยอะจริงๆนะครับคนนับพันคนไปขุดนะพอรู้ข่าวว่าพระกรุนาดูนแตกนะครับหรือมีการค้นพบในปีพ.ศ. 2555 มีการไปขุดเยอะเลยนะครับผู้คนเยอะนะครับเยอะมาก มีการ เอาแมคโฮนะครับรถแมคโฮเนี่ยไปขุดนะครับไปขุด มีการขายหน้าดินกันนะครับหน้าไร่ละกี่บาทกี่บาทว่ากันไปแล้วก็ขุดเพื่อจะหาพระเครื่องพระกรุนาดูนพระกรุนาดูนปี 55 เนื้อลักษณะของพระเนี่ยจะต่างจากปี 22 อย่างสิ้นเชิงนะครับต่างกันอย่างไรเดี๋ยวผมจะอัดในวิดีโอต่อไปแต่วิดีโอวันนี้นะครับผมจะพูดถึงพระกรุนาดูนปี 55 ว่ามีเนื้อลักษณะอย่างไรนะครับทำไมค่านิยมนะครับของ นักเช่าบูชาพระหรือนักสะสมพระเครื่องทำไมมีความนิยมน้อยไม่เท่าพระกรุนาดูนปี 22 เริ่มจากนะครับลักษณะเนื้อของปี 55 นะครับจะเป็นเนื้อนะครับไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นักนะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เป็นเนื้อไม่ค่อยแน่นนะครับเป็นเนื้อ ออกจะเป็นทรายนะครับเป็นทรายยังไม่ถึงคำว่าหินแกร่งเท่าไหร่นัก เนื้อจะออกสีส้มๆเหลืองๆนะครับ ส้มๆเหลืองๆอันนี้ก็เป็นพระกรุนาดูนปี 55 นะครับ นี่ครับเนื้อนะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียว แล้วมีการ ไปอยู่น่าจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือเปล่าทำไมเป็นแบบนี้อันนี้ผมยังให้ข้อสรุปไม่ได้นะครับเนี่ยครับเนื้อออกจะออกสีส้มสีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ พระกรุนาดูนปี 55 เป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัวนะครับของพระ กรุนี้คือในเรื่องของการยัดพระ นะครับ อันนี้ นะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูครับ ความแกร่งจะไม่เท่าปี 22 นะครับอันนี้เหมือนมีรอยร้าวครับ มีรอยร้าวอยู่บนองค์พระนะครับ นี่เป็นคราบบางๆไม่ใช่คราบกรุนะครับ เป็นคราบเหมือนแบบโดนน้ำแล้วเหมือนขึ้นเกลือนะครับ นี่ครับพระแตกร้าวนะครับ ไม่แน่นนะฮะไม่แน่นเหมือนปี 22 นะครับ ไม่แกร่งนะครับ พระกุตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ปี 5 นี้นะครับ คือคนรู้ว่าปี 22 มีราคาเช่าหาบูชาแพง คนที่ไปขุดอันนี้คือรูปภาพคนไปขุดนะครับ อันนี้คนไปขุด นะครับ คนไปขุดเนี่ยผมไม่ได้ว่าคนอยู่ตรงนี้นะครับว่ายังไง แต่มีส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือแอบเอาพระดินเผาพระกรุนาดูนที่สร้างใหม่ แอบไปอยู่ในดิน เอาไปซ่อนอยู่ในดินนะครับ ไปซ่อนอยู่ในดินแล้วก็ไปคุกเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเจอแล้วนะครับ พระกรุนาดูนพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ แล้วขายให้กับ คนที่ไปเช่าพระที่อยู่หน้าบ่อนะครับ ก็ขายกันขุดเจอขายสดๆเลยนะครับ บางท่านนะครับไปเจอเนี่ย โดนขายนะครับ โดนขายในเรื่องของพระยัดกรุ ก็คือเอาดินเผาทำเพิ่งทำใหม่ๆเนี่ย ไปซุกในดินนะครับ แล้วทำท่าไปขุดแล้วก็บอกว่าเจอ อันนี้ก็มีนะครับ บางคนก็เอาไม่ได้ยัดนะครับ ก็คือเอาไปอยู่ ก็คือไปขุดแหละไปขุดแล้วเจอก็มีเหมือนกัน มีหลากหลายรูปแบบนะครับ พระกุนี้ต้องระมัดระวังในการเช่าหาบูชา ตรงนี้นะครับ ก็คือดีๆนะครับ ดีๆเลยนะครับ แต่พอไปใส่กรอบนะครับ โดนกรอบบังคับแตกนะครับ ก็มีนะครับ อันนี้เป็นชิ้นของนาคปกคู่เป็นสถูปนะครับ เป็นสถูปนะครับเจออย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ พระกุปี 55 ค่านิยมนะครับ ราคาเช่าหาไม่ได้แพงเท่ากรุปี 22 ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ บางท่านก็ไม่ได้สะสมเลย บางท่านก็สะสมนะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังนะครับที่ได้ติดตามการดูพระกรุนาดูนปี 55 นะครับ ปี 55 เป็นอย่างไรมีเนื้ออย่างไรมีวรรณะสีแบบไหน นี่คือตัวอย่างเอามาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะมาพูดเอาภาพให้เห็นความชัดความแตกต่างกัน ระหว่างพระกรุปี 22 นะครับกับปี 55 ก็คือมีความต่างกันยังไงทำไมปี 22 คนถึงมีความนิยมมากกว่ากัน ราคาเช่าหาทำไมแพงกว่ากัน เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ